สวัสดีครับ มาอีกแล้วกับ เอฟ อี ซูซุสยามตี้สาขาสำโรง เช่นเคยครับ วันนี้พิเศษอีกแล้วครับ มีเจ้าตัว Ultimate ฮะสีบรอนซ์เงินนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม วันนี้จอดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แต่งอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูกันดีกว่าว่า แต่งสวยแค่ไหนนะครับผมหล่อแค่ไหน ไปดูกันดีกว่าครับ เชิญครับ มาดูกันเลยครับผม อันนี้จะเป็นตัว Ultimate นะครับ เป็นตัวท็อปของ หนึ่งจุดเก้า แล้วกันนะครับผม อาค่ะคันนี้จะใส่เป็นตัวฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงตัวคาร์บอนนะครับ แบบนี้เลย ตารางใหญ่แบบนี้นะครับผม ส่วนด้านหน้าก็จะมีครบแบบนี้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็มี แล้วก็ไฟตัดหมอกให้มาครบแบบนี้แล้วนะครับ เพิ่มล้อแม็กเป็นเจ้าตัว ที อี นะครับผม ตัวนี้เป็น ที อี เท่ากันนะฮะ จอดแดงนั่นเองนะครับผม ยางโตโย นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ หรือว่าเรดาร์นะฮะ มีครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะเป็นตัว Ultimate นั่นเองนะครับผม ส่วนภายในจะเป็น เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคูแม็กนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างผมพาไปดูรถรอบคันเรียบร้อยแล้ว เช่นเคยครับผมกับโปรโมชั่นพิเศษอย่าลืมครับผม ออกรถเพียงเท่านี้เลยนะครับ และผ่อนเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่อง F ด้วยแล้วกันนะฮะ ช่องเซล F อีซูซุนะครับผมฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม อย่าลืมฮะ มีรถสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ แต่งหล่อๆแบบนี้อีกหนึ่งแนวทางในการแต่งและโปรโมชั่นนะครับผม ฝากกันด้วยกับ F อีซูซุ ยามที่สาขาสำโรงโทรหา F ได้เลยครับผม ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด แปด แปด เก้า เจ็ด ตามนี้เบอร์นี้เลยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ
Holy moly, moly, moly.